เป็นไงคิดถึงเราไหม ไม่ได้หาตั้งหลายวันแล้วนะ ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนแม่นางจะผอมลงนะ แสดงว่าข้างในนี้อดยากนะ อดยากไหม มีอะไรทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจา พร้อมยัง พร้อมหรือยัง ฮะ พร้อมแล้วเหรอ โอเค โอ้ย โอ้ยไม่นาน เล่นเอาผมแย่เลยนะ ไม่ไหวเลยหมดแรงนะ โอเค ไว้เจอกันนะไม่นานนะวันนี้ไม่ไหวครับหมดแรงแล้ว สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหนุ่ม เจ็ดเค อีกแล้วนะทุกคนนะก็ ห่างหายไปหลายวันเลยนะทุกคนไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะคิดถึงผมหรือเปล่านะถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์กันมาเลยเยอะๆเลยนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะเข้ามาหาสาว แม่นางสาวเมืองลับแลเองนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้เข้ามานานแล้วแล้วก็ห่างหายไปหลายวันมากเนื่องจากผมเนี่ย ไปติดภารกิจอยู่ที่อื่นนะทุกคนนะก็เลยไม่ได้ มาหานางแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินเข้าป่าเพื่อที่จะไปหานางนะทุกคนนะเพราะว่าตอนเนี้ยคิดถึงนางมากแล้วไม่ได้กลับมาหานาง หลายวันมากเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่านาง จะไปนอกใจหรือว่าจะ ลืมผมไปแล้วหรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ก็ จะเข้ามาทำตามสัญญาแล้วนะทุกคนที่ว่าได้สัญญากับนางไว้นะทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่านางจะ อยู่หรือเปล่านะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าป่า ไปหานางกันเลยนะ เราต้องเดินทางแล้วที่เนี้ย โอ้ ผมเนี่ยก็ต้องเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาเลยนะทุกคน เพื่อที่จะไป ยังแหล่งที่นางอยู่นะทุกคนนะ อุ้ย ไม่ได้มานานนะเส้นทางมันเริ่มจะแปลกๆไปนะทุกคนนะ แล้วผมก็ยังมาโผล่ตรงหน้าผาตรงนี้แล้วนะ ดู หน้าผาตรงนี้สวยงามมากเลยนะทุกคน อืมสูงเลยนะ ตอนนี้ น่าจะใกล้ถึงจุด ที่เราจะเดินไปแล้วนะ วันนี้ผมก็ได้มาแอบ มาโดยที่ ไม่ได้มาหานางหลายวันแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าแม่นางแกจะเป็นไงมั่ง โอ้ ทำไม ทำไมวันนี้ผมได้เดินมาเส้นนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เส้นทางมันดูแปลกๆไปนะทุกคน ดูดิ วันนี้เจอแต่หน้าผานะทุกคนนะ ทำไมเส้นทางมันแปลกๆไป หรือว่าจะมาผิดทางหรือเปล่า ดูดิทุกคน หน้าผา ข้างบนนี้เป็นหน้าผาหมดเลยนะสูงหมดเลย หน้าผาสูงใหญ่จัด เอ๊ะไปกันต่อทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่เป็น ร่องรอยของ ไก่ป่านะทุกคนนะนี่นะ มีการขุดคุยนี่ ตรงนี้ก็มีโพรงด้วยนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นไก่ป่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า จะเป็นไก่ป่าหรือสัตว์ชนิดอื่นๆนะ แต่ว่า ดู มีการขุดคุยแบบนี้นะ ก็เหมือนไก่ป่าคุยอยู่นะทุกคน คุยบางจุดบางจุดแบบนี้ แต่เราจะไม่ยุ่ง กับมันนะทุกคนนี่นะทุกคน นี่ก็มีรอยคุยอีกแล้วนะ น่าจะ ถ้าโชคดีเราอาจจะเจอกับไก่ป่านะทุกคนนะแต่พวกนี้เราเจอตัวมันยากนะ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันจะระแวงคนมาก มันจะได้ยินเสียงคนปุ๊บมันก็ บินหนีไปแล้วนะทุกคน นี่ทุกคนในที่สุดผมก็เจอทางที่ จะไปหาแม่นางแล้วนะ นี่ เจอแล้วทุกคนหน้าผาที่ เรา มาหาแม่นางอยู่ประจำประจำนะ บรรยากาศยังเหมือนเดิมนะทุกคนนะ โอ้ย ตอนนี้ผมก็ได้ถึงที่หมายแล้วนะทุกคนนะ ก็ ที่หมายของผมนะจะมานั่งรอแม่นางอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน ผมไม่ได้เจอแม่นางมา หลายวันมากแล้วนะทุกคนนะไม่รู้ว่าทำตัวไม่ถูกนะทุกคนเขินเขินนะ แต่เนี้ยผมก็เขิน มากๆเลยนะ วันนี้ผมมาหาแม่นางแต่เช้าเลยนะทุกคนนะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวมีทาน้ำ ทาน้ำหอมอะไรล่ะฉีดน้ำหอมด้วยนะทุกคนวันนี้ผมล้าง ทุกอย่างของร่างกายให้สะอาดหอมเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะมารอแม่นางกันเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนแม่นางก็ได้อาศัยอยู่ตรงต้นนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เรียกนางนะ ไม่รู้ว่านางจะคิดถึงผมหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเนี่ยคิดถึงนางแล้ว ใจเต้นมากเลยนะทุกคน รู้สึกได้เลยนะว่าใจผมเนี่ยเต้นมากเลยนะ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าผมอาบน้ำมาเรียบร้อยเลยนะ อาบน้ำทาแป้งแล้วก็ฉีดน้ำหอมมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ไม่ได้เตรียมตัวจริงๆนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องไปตั้งกล้องแล้วแหละ เพราะว่าถ้าถ่ายนางอยู่แบบนี้นางน่าจะไม่โผล่ให้เราเห็นนะทุกคนนะ นางแกยังไม่ชินกับกล้องหรือไม่อยากปรากฏตัวให้เราเห็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ยรอนานละโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอากล้องไปตั้งไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะรอนานกว่านี้นะ เพราะว่านางเห็นกล้องนี่น่าจะไม่โผล่มาให้เราเห็นแน่ๆเลยนะ เราจะแอบตั้งไว้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็ต้องออกไปเรียกแม่นางอีกแล้วนะทุกคนนะ ไม่งั้นนางน่าจะไม่โผล่มาแน่เลยนะทุกคน อุ้ย เอามีดวางไว้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนางหาว่าพกพกอาวุธมาด้วยไม่เอาดีกว่า แอบทิ้งไปแม่นางจ๋าแม่นางฉันมาแล้วจ้ะ แม่นางจ๋าฉันมาแล้วจ้า นาง เป็นไงคิดถึงเราไหม ไม่ได้หาตั้งหลายวันแล้วนะ ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนแม่นางจะผอมลงนะ แสดงว่าข้างในนี้อดยากนะ อดยากไหม มีอะไรทำไมวันนี้ไม่ค่อยพูดค่อยจา พร้อมยัง พร้อมหรือยัง ฮะ พร้อมแล้วเหรอ ไปกิน โอ้ย โอ้ยไม่นาน เล่นเอาผมแย่เลยนะ ไม่ไหวเลยหมดแรงนะ โอเค ไว้เจอกันนะแม่นางนะวันนี้ไม่ไหวครับหมดแรงแล้ว โอ้ทุกคน เรียบร้อยนะทุกคน โอ้ เรียบร้อยเลยนะทุกคนนะ แม่นางเล่นผมแย่เลยนะ โอ้ยเหนื่อยเลยนะ โอ้หมดแรงเลยนะทุกคนในที่สุดเราก็ ทำสำเร็จแล้วนะทุกคนนะ รับปากแกแม่นางไว้ว่า จะมาทำลูกให้แม่นางนะ ในที่สุดผมก็ ทำสำเร็จแล้ว โอ้ยแม่นาง เล่นเอาหมดแรงเลยนะ เล่นเอาแย่เลยนะทุกคน โอ้ยวันนี้ผมก็ต้องกลับก่อนละ หมดแรงเลยนะทุกคนนะ ไม่น่าเชื่อว่า วิมานรักอยู่ในหลังในต้นไม้นี่เองนะทุกคน โอ้เสียชื่อไอ้หนุ่มหมดเลยนะทุกคนวันนี้ หมดแรงเลยนะ เล่นเอาผมแย่เลยนะแม่นางเนี่ย ข้างในต้นไม้เนี่ย มีที่นอนแบบเตียงโบราณด้วยนะทุกคน แต่ว่าอธิบายไม่ถูกนะ มันเป็น เหมือนเตียงไม้โบราณนะทุกคนนะ แล้วก็มีผ้าม่าน ไม่ใช่ผ้าม่านดิ เหมือนมี ก็เหมือนคล้ายๆผ้าม่านนะทุกคนนะ ผูกแบบ แบบเป็นยัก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 นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าอธิบายภาพ อธิบายภาพให้ท่านผู้ชม ได้ได้เห็นภาพตามที่ผมพูดไปนะทุกคนนะ แต่ว่าข้างในนี้สวยมากเลยนะ เข้าไปข้างในผมก็นึกว่าจะแคบนะ นึกว่าจะต้องอยู่ตัวแบบนี้นะทุกคน แต่จริงๆไม่ใช่นะ เข้าไปข้างในนี้คือกว้างมากเลยนะทุกคน เหมือนเหมือนเป็นห้องส่วนตัวห้องหนึ่งเลยนะทุกคนนะ มีห้องน้ำเหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะ ผมก็คิดว่าจะไม่มีห้องน้ำนะ เราก็นึกว่าคนลับแลจะไม่ขี้นะทุกคนนะ จริงๆแล้วคนลับแลก็ต้อง กิน กินขี้ปี้นอน เอ้ยไม่ใช่นะทุกคน กินกินขี้ เหมือนคนทั่วไปนะทุกคน ก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนะทุกคนนะ โอเคทุกคนวันนี้ผมก็ หมดแรงแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน วันนี้สู้ได้แค่นี้นะทุกคน สู้ได้แค่นี้นะทุกคนนะ ไม่ไหวจริงๆนะทุกคน โอเคทุกคน วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะทุกคนนะ ก็ สวัสดีครับทุกคน